สวัสดีค่ะโค้ชเชโค้ชเช โค้ชเชสวัสดีค่ะน้องเทนนิสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ตอนนี้นักกีฬาเทควันโดมาแล้วครับวันนี้ รถอยู่คันแรกครับอยู่คันแรกครับอยู่คันแรก น้องอยู่คันแรกครับน้องอยู่คันแรก คันหลังไม่มีครับน้องอยู่คันแรก สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้คลิปวิดีโอนะครับวันนี้ก็ มาถึงที่ โรงแรม โนโวเทลภูเก็ตซิตี้ เรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ นี่ครับ นะภาพบรรยากาศสดๆนะครับ
ขอเสียงหน่อย ครับ ขอให้รถออกก่อนครับ